มากจีวรสีเหลืองสดผิวกายท่านขาวเหลืองคล้ายมีแสงเป็นประกายรัศมีออกรอบกายท่านบนศีรษะไม่มีผมมวยเหมือนพวกพราหมณ์แต่เหมือนพระสงฆ์ทั่วๆไป ความแปลกอยู่ที่ว่าพระองค์นี้สวยสง่างามกว่ามากนักไม่มีใครสวยงามเท่า หลวงพ่อสดเห็นข้าพเจ้ายืนตะลึงมองเฉยอยู่ท่านจึงบอกว่านี่คือพระเจ้าองค์ปัจจุบันเองกราบท่านเสียสิลูก ด้วยความปีติปรีดาข้าพเจ้าพนมมือกราบลง3 ครั้งพร้อมกับอธิษฐานจิตพอเงยหน้าขึ้นมาเห็นภาพพระสงฆ์องค์เดิมเปลี่ยนเป็นกายแก้วใสระยิบระยับสว่างมากมีชฎาแหลมมากเหมือนภาพเทวดาอื่นแต่สวยสว่างกว่า กายเป็นเพชรล้วนๆไม่มีส่วนอื่นปนเลยและใหญ่กว่าด้วยภาพเทวดาดังกล่าวนี้ต่อมาข้าพเจ้าได้ไปเห็นที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าคือพระวิสุทธิเทพ ขณะนั้นใจหนึ่งก็อยากจะนั่งมองดูพระวิสุทธิเทพพระองค์นั้นเพราะชอบดูท่านยิ้มใจหนึ่ง ห่วงกลัวหลวงพ่อท่านจะหายไปและใจหนึ่งก็อยากจะไปเที่ยวต่อ นั่งจ้องมองพระสักพักหนึ่งจึงกล่าวชวนหลวงพ่อท่านออกมาข้างนอก หลวงพ่อท่านพาออกมาข้างนอกพระเจดีย์มายืนอยู่ที่ลานกว้างตามเดิมข้าพเจ้ายืนมองไปรอบๆเหลียวซ้ายแลขวาอย่างชุ่มชื่นใจจนต้องอุทานออกมาดังๆว่าที่นี่สุขจริงหนอสุขจริงหนอหลวงพ่อท่านยิ้มกว้างและถามว่าเอ็งอยากไปไหนต่ออีกล่ะ พอดีได้ยินเสียงแว่วแว่วแว่วว่าเขาไปนิพพานกันจึงกราบเรียนท่านไป ทันใดโดยไม่ลังเลว่า ลูกอยากไปทุกที่แต่กลุ่มอื่นเขาไปนิพพานกันลูกขอไปนิพพานบ้างเจ้าค่ะหลวงพ่อโปรดนำลูกไปได้ไหมเจ้าค่ะท่านที่รักหลวงพ่อท่านใจดี ตามเคยท่านพาลอยขึ้นไปสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมองเห็นทิวทัศน์ระยิบระยับแวววาวมากมายไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ก็มีความสบายและสุขใจอย่างที่สุด เพราะว่าหูข้าพเจ้ายังแว่วเสียงคนข้างๆเขาพูดกับครูฝึกว่าพวกเขามีวิมานของตนเองที่นิพพาน ด้วยความอยากรู้ข้าพเจ้าจึงอ้อมแอมถามท่านว่าลูกมีวิมานที่นิพพานบ้างไหมเจ้าคะ หลวงพ่อท่านตอบว่ามีสิข้าพเจ้าจึงขอให้ท่านพาไปที่วิมานของข้าพเจ้าแทนที่จะไปวิมานของท่านเองและท่านก็นำมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งณที่แห่งนั้นมีอาณาเขตกว้างขวางมีสวนมีสารพัดประกอบกันเป็นอาณาบริเวณแต่ที่ข้าพเจ้าสนใจคือบ้านหลังใหญ่คล้ายโบสถ์จะเป็นศาลาก็ไม่ใช่จะเป็นโบสถ์ก็ไม่เชิงมีกำแพงผนังกั้นเรียบร้อยแต่สวยงามมาก หลังคาคล้ายทรงไทยลดหลั่นกันเป็นชั้นๆซ้อนๆกันเหมือนจัตุรมุข แงนมองไปบนหลังคาก็เห็นยอดสูงแหลมคล้ายเจดีย์มีแก้วประกายและยิบระยับเม็ดโตมากประดับบนสุดยอดทั้งบ้านหลังใหญ่นั้น มีความสว่างในตัวเองไม่ต้องอาศัยแสงแดดแสงไฟฟ้าใดๆเลย วัสดุที่ประกอบกันเป็นบ้านหลังใหญ่นั้นคล้ายเป็นอัญมณีมีค่ามากมีความสว่างใสคล้ายแก้วหรือเพชรระยิบระยับ ปนสีทองอ่อน ลวดลายของบ้านวิจิตรการตามาก ข้าพเจ้าสงสัยว่าบ้านใครหนอช่างงามยิ่งกว่าพระราชวังจักรพรรดิเสียอีกจึงกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อเจ้าคะนี่บ้านของใครเจ้าคะสวยจังหลวงพ่อท่านตอบว่านี่แหละวิมานของเองละลูกเข้าไปดูข้างในสิวิมานหรือบ้านที่ข้าพเจ้าเห็นรู้สึกปลอดโปร่งใจ ทุกอย่างเบาสบายและทำตัวเป็นเจ้าของบ้านเสียเลยด้วยการนิมนต์หลวงพ่อนั่งก่อน หลวงพ่อท่านขยันยิ้มให้มากกว่าตอบและท่านก็นั่งลงทันทีท่านพิเศษก็ออกมาจากที่ใดไม่ปรากฏรองรับเป็นที่นั่งของท่านทันใด ข้าพเจ้าสบายใจระลึกในพระคุณของหลวงพ่อท่าน จึงคุกเข่าลงกราบแทบเท้าของท่านที่ท่านเมตตาสงสารสงเคราะห์จนมาถึงพระนิพพานแห่งนี้และพบพระพุทธเจ้าอันเป็นสุดยอดปรารถนาของข้าพเจ้า หลวงพ่อท่านไม่ว่าอะไรท่านก็ยิ้มอีกตามเคยและข้าพเจ้าก็นั่งชื่นชมวิมาน และหลวงพ่อท่านอย่างเพลินใจ ขณะที่คิดว่าเราจะไปไหนต่ออีกดีหนอก็ได้ยินเสียงคล้ายครูฝึกเข้ามาใกล้ๆและด้วยความเกรงว่าครูฝึกเขาจะว่าเอาจึงกราบเรียนท่านว่าครูฝึกมาแล้วเจ้าค่ะวันนี้เราต้องกลับก่อนแล้วนะเจ้าค่ะหลวงพ่อท่านยิ้มแล้วไม่พูดอะไรอีกท่านลุกขึ้นจากแท่นที่นั่ง และท่านก็พาลงมาเรื่อยๆจนถึงบริเวณหลังคาบ้านซอยสายลมของท่านเจ้ากรมเสริม ก็ทุกคนกำลังฝึกปฏิบัติกรรมฐานอยู่ หลวงพ่อท่านนำมาส่งจนถึงที่ข้าพเจ้า กราบลาท่านด้วยความเสียดายเพราะใจหนึ่งกลัวครูฝึกจะว่าอีกใจหนึ่งคิดอยากจะไปกับท่านอีกหลวงพ่อท่านยิ้มให้อีกครั้งก่อนท่านจากไป ท่านพุทธบริษัทน่าเสียดายอย่างยิ่งคนโง่ๆอย่างข้าพเจ้านี้คงหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเพราะนิสัยเกรงใจชาวบ้านไม่เป็นเรื่องจึงเสียโอกาสทอง ข้าพเจ้าไม่รู้เลยว่าเขาไปกันอย่างไรแน่คิดว่าจะต้องรอครูฝึกท่านที่แบกขันธ์ห้ามาแนะนำแต่อย่างเดียวคงเข้าตำราว่าตาบอดได้แว่นกระมังข้าพเจ้ากลับมานั่งภาวนาอีกเป็นนาน ครูฝึกเขาลืมกลุ่มข้าพเจ้าเพราะนึกว่ามีคนเข้ามาแนะนำแล้วน่าจะให้เขาเข้าใจอย่างนั้นเพราะรอบๆข้างมีกี่กลุ่มกี่กลุ่ม ครูก็เข้าไปแนะนำให้หมดยกเว้นกลุ่มที่ข้าพเจ้า รวมอยู่ เสียงครูฝึกเดินมาที่ข้าพเจ้า ได้ยินตอนแรกจนข้าพเจ้าต้องรีบกลับมานั่นก็เป็นเสียงเขาเดินผ่านไปกลุ่ม อื่นนั่นเอง ทีนี้เมื่อครูฝึกเขาเข้ามาแนะนำวิธีการให้ ผลที่ได้เป็นเพียงแต่การรับสัมผัส <coughs> เป็นความรู้สึกมัวมัวไม่เป็นภาพสีเหมือนตาเห็นอย่างที่ตอนไปเที่ยวกับหลวงพ่อสดเลยแปลกแท้ๆ มิน่าเล่า <coughs> ท่านที่รักที่หลวงพ่อท่านยิ้มให้ตลอดเวลาคงจะเป็นเพราะท่านเวทนาเด็กโง่คือข้าพเจ้านั่นเอง ท่านสาธุชน <coughs> นี่คือประสบการณ์ที่ข้าพเจ้าได้รับในการฝึกมโนมยิทธิของข้าพเจ้าตามหลักสูตรแนวคำสอนของหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี แต่ผู้ที่มา <coughs> พาข้าพเจ้าไปนั้นไม่ใช่ลูกศิษย์วัดท่าซุงแต่กลับเป็นหลวงพ่อสดหรือพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีผู้เป็นต้นตำรับ นำวิชา ธรรมกายของพระเจ้ามาสอนพุทธศาสนิกชนและท่านได้ล่วงลับไปแล้วไปนานแล้ว ข้าพเจ้าเองเคารพในปฏิปทาและความสามารถของท่านหลวงพ่อสดแต่ไม่เคยพบเห็นท่านมาก่อนนอกจากรูปภาพดังกล่าวข้างต้น นอกจากนี้สหายของข้าพเจ้าคนหนึ่งเธอฝึกมโนมยิทธิหนึ่งครั้งแต่ยังไม่คล่อง เธอมาเล่าให้ฟังว่าขณะกำหนดจิตภาวนานะมะพะทะใจเธอคิดถึงหลวงพ่อฤาษีก่อนภาวนาแต่ภาวนาไปได้สักครู่เธอกลับเห็นหลวงปู่มั่นมาหา เธอเห็นภาพนั้นชัดเจนมากเธอดีใจลืมตาขึ้นมาภาพนั้นก็หายไป ท่านสาธุชนที่พระบุพาจารย์ต่างๆท่านมาสงเคราะห์เหล่านี้ย่อมแสดงให้เห็นว่า วิชาของพระเจ้าไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งชั้น ที่องค์สมเด็จพระควัน <coughs> ทรงบัญญัติแนววิชาต่างๆไว้มาก ก็เพื่อให้เหมาะกับจริตให้ถูกกับนิสัยของแต่ละบุคคลซึ่งมีพื้นฐานทางปัญญาและความชอบไม่เหมือนกันไม่เสมอกัน เป็นการช่วยให้การปฏิบัติตนได้ผลเร็วและดียิ่งขึ้นอันมีมรรคผลนิพพานเป็นที่สุดแห่งจุดหมาย ใครชอบแบบใดพุทธองค์ทรงมีไว้ให้เลือกเอาเองหรือผู้ใดจะไม่เลือกก็ย่อมได้ไม่มีการบังคับให้เป็นไปตามสมัครใจ ตามใจสมัครของทุกคน ครับนี่เรื่องของคุณสุนิสาวงลามที่จริงแล้วคุณสุนิสาวงลามก็ท่านจะเป็นนามปากกาของท่านนะครับ <coughs> ที่จริงตัวท่านเองก็อยู่ที่กองประชาสัมพันธ์ของกทมนี่เองที่ดูแลเรื่องของวิทยุกทมนี้อยู่นะครับ <coughs> ช่วงนี้ท่านก็มีเวลาไม่มีค่อยมีเวลาว่างมากก็เลยไม่ค่อยได้เขียนมานะครับ <coughs> เอาอีกเรื่องนึงครับท่องในเมืองนรกโดยคุณพิชิต พันทิพย์แพทย์นะครับ เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ ในปีพ.ศ. 2509 ขณะนั้นข้าพเจ้า อายุ 11 ขวบ ป่วยด้วยโรคอาหารเป็นพิษปวดท้องขนาดหนักต้องส่งเข้าโรงพยาบาลทันที ในระหว่างทางที่ไปโรงพยาบาลข้าพเจ้าทนความเจ็บปวดไม่ไหว ถึงกับสิ้นสติไปซึ่งอาจสลบหรือหลับไปก็ไม่ทราบได้มารู้สึกอีกทีก็เห็นคนสี่คน มายืนคอยข้าพเจ้าคนทั้งสี่นั้นมีรูปร่างล่ำสันผิวดำที่ต้นแขนมีผ้าสีแดงผูกมัดทั้งสองแขนเหมือนนักมวยไทยและมือขวาทุกคนถือตะบองคล้ายเหล็กข้าพเจ้าได้มองเห็นตัวเองยืนอยู่ในที่แห่งหนึ่งก็แปลกใจเหมือนกันว่ามายืนอยู่ที่นั้นได้อย่างไรแล้วความเจ็บปวดหายไปไหนหมดและคนทั้งสี่นี้เป็นใครทำไมมาหาเราและมาทำไม ชายทั้งสี่คนไม่พูดอะไรเลยแต่ในใต้สำนึกหรืออะไรในทำนองนั้นทำให้ข้าพเจ้ารู้ว่าต้องไปกับเขา ชายสองคนแรกเริ่มออกเดินนำหน้า แล้วข้าพเจ้าก็เดินตามอีกสองคนเดินตามหลัง ชายทั้งสี่พาข้าพเจ้า <coughs> เดินผ่านป่าซึ่งเป็นป่าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนและเป็นป่าที่แปลกมีต้นไม้เขียวชอุ่มร่มเย็นสบายไม่มีแสงอาทิตย์แต่มี แสงมีที่สว่างในตัวเอง แสงนั้นดูเหมือนจะเป็นแสงที่เย็นแปลกๆไม่เหมือนแสงอาทิตย์และแสงนั้นก็นั้นจะสว่างก็ไม่สว่างจะมืดก็ไม่มืดจะสลัวก็ไม่สลัวเป็นแสงที่แปลกในตัวของมันเอง ชายทั้งสี่ พาเดินมาจนถึงปากถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งเป็นทางเข้าปากถ้ำใหญ่ มองผ่านเข้าไปก็พบประตูใหญ่และมีรูปคล้ายสตรียืนเหมือนกับเฝ้าประตูรูปร่างใหญ่โตมาก เมื่อเทียบกับตัวข้าพเจ้า ตัวข้าพเจ้าเท่ากับหัวแม่เท้าของผู้เฝ้าประตูนั้นเอง เท่ากับหัวแม่เท้าของผู้เฝ้าประตูนั้น ได้ถามชายทั้งสี่ที่นำข้าพเจ้ามาว่า รูปปั้นนั้นเป็นอะไรพอถามจบเท่านั้น ไม่ทันที่ชายทั้งสี่จะตอบ รูปสตรีนั้นก็ขยับให้ข้าพเจ้าดูในทำนองบอกให้รู้ว่านี่ไม่ใช่รูปปั้น ชายทั้งสี่พาข้าพเจ้าเดินต่อจนถึงแท่นซึ่งดูแล้วคล้ายก้อนหินแต่สวยงามมากดูระยิบระยับสูงใหญ่ มีผู้ทำหน้าที่อย่างกับผู้ตัดสินคดีอย่างนั้นแหละ ชายผู้นั้นตรงกลางชายผู้นั่งตรงกลางถามชายทั้งสี่ที่นำข้าพเจ้ามาว่า เขาเป็นอะไรตาย เสียงชายหนึ่งในสี่ตอบว่าอาหารเป็นพิษตายเพราะถึงอายุขัยแล้วพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้ารู้ทันทีว่านี่นรกนี่เราตายแล้วหรือ ท่านไม่ทันจะคิด <coughs> อะไรอีกชายผู้เป็นประธานซึ่งนั่งอยู่ตรงกลางพูดว่าไหนเปิดบัญชีดูซิว่าถึงเวลาตายหรือยังและดูซิว่าเคยทำบุญทำบาปอะไรบ้าง นายบัญชีก็ตรวจบัญชีอยู่พักหนึ่งแล้วก็บอกว่าสงสัยเอาตัวมาผิดแล้วพะยะค่ะ เพราะว่าผู้ที่ถึงอายุขัยเป็นชายอายุ72อยู่ที่สงขลาแต่มีชื่อเดียวกันและนามสกุลเหมือนกันกับคนนี้พะยะค่ะ ชายผู้นั่งอยู่ตรงกลางซึ่งเป็นประธานหันมาถามข้าพเจ้า ว่าเจ้าอายุเท่าไหร่อยู่ที่ไหนข้าพเจ้าก็บอกว่าอายุ11 ขวบอยู่ที่สงขลาในอำเภอหาดใหญ่ ชายผู้เป็นประธานตกใจบอกกับชายทั้งสี่ที่พาข้าพเจ้าว่าเร็ว รีบพากลับไปส่งที่เดิมประเดี๋ยวไม่ทันเวลา ชายทั้งสี่ก็จะพากลับข้าพเจ้าลุกขึ้นจะเดินตามชายทั้งสี่ ยังไม่ทันที่ จะก้าวขาออกเดินข้าพเจ้าได้ยินเสียงชายผู้เป็นประธานพูดขึ้นว่าเดี๋ยวก่อน ก่อนกลับ จะให้เจ้าได้เที่ยวชมนรกแต่เวลาเจ้ากลับไปถึงเมืองมนุษย์แล้วจะต้องบอกและเล่าให้มนุษย์ได้ฟังว่า นรกมีจริงๆอย่าทำบาปเพราะจะได้รับผลของกรรมที่กระทำไว้หากทำกรรมชั่วก็จะต้องตกนรก จากนั้นชายทั้งสี่ก็พาข้าพเจ้า เดินชมนรกข้าพเจ้าเดินมาได้ระยะหนึ่งพบว่าสองข้างทางมีลักษณะ คล้ายหลุมไม่ลึกนัก แต่หลุมนี่แปลกคือพื้นจะร้อนแดงอยู่เสมอ เหมือนมีใครเอาไฟไปลนไว้ข้างใต้พื้นอย่างนั้นแหละ และที่กำแพงล้อมรอบทุกด้านก็ร้อนแดงอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ภายในหลุมนี้มีสัตว์ ชนิดหนึ่ง อยู่มากมายรูปร่างดูเหมือนคล้ายๆกับคนแต่ผอมชนิดที่ว่ามีแต่หนังหุ้มกระดูกจริงๆไม่มีเนื้อเลยและพวกนี้เต้นไปมาตลอดเวลาดูวุ่นวายไปหมดเพราะร้อน พวกที่อยู่ในนั้นเมื่อเห็นข้าพเจ้าต่างคนต่างยื่นมือขึ้นมาจะให้ช่วย เขาเหล่านั้นยื่นมือขึ้นมาซึ่งปลายนิ้วมือถึงปากหลุมพอดีแต่แปลกพวกนั้นขึ้นมาจากปากหลุมไม่ได้ พอเห็นดังนั้นข้าพเจ้าก็จะไปช่วยดึงเขาขึ้นมาแต่ชายทั้งสี่ที่พาข้าพเจ้า มาห้ามไว้และพูดว่าอย่าช่วยเขาไม่ได้หรอกเขาต้องรับกรรมที่เขาทำมาจนกว่าจะหมดกรรมที่ทำไว้ เดินถัดมาพบอีกหลุมหนึ่งหลุมนี้ลึกพอกันแต่มีภาชนะใบใหญ่ ดูคล้ายกระทะ มีคนในนั้นมากมายซึ่งบางคนก็ถูกโยนลงไปในนั้นและในนั้นมีน้ำคล้ายเหล็กที่หลอมละลายร้อนแดงอยู่ บริเวณรอบนอกกระทะก็มี <coughs> บางพวกนอนอยู่ถูกผู้คุมเหยียบอกแล้วเอาน้ำที่เรียกว่าน้ำทองแดงร้อนๆกรอกปากพวกที่ถูกกรอกปากร้องด้วยความเจ็บปวดอย่าง น่าเวทนามากแต่ก็ยังถูก ผู้คุมเอาน้ำทองแดงกรอกปากจนร่างกายพวกนั้นถูกน้ำทองแดงลวกจนปาก ตลอดจนร่างกายลุกเป็นไฟและตายพอตายปั๊บก็ฟื้นขึ้นมาอีกทันทีแล้วก็ถูกผู้คุมเอาน้ำทองแดงนี้กรอกปากอีกเป็นเช่นนั้น ตลอดเวลาชายทั้งสี่ที่พา